น่ารักอ่ะ ดาราสาวอวดหลังขาวเนียน แซ่บเบาๆ แต่ใจสั่นแรงๆ ขยี้ตารัวๆอีกแล้วกับโพสต์ล่าสุดในไอจีของสาวณิชา ณัฏฐณิชา ที่พาใจสั่นมากแม่ เพราะแม้จะไม่ได้โชว์ตูมตามมาหน่อยๆ แต่ก็ว้าวมาก ด้วยชุดผูกเปิดหลังทั้งแผ่นที่เผยให้เห็นความเนียนและความขาวไร้ที่ติ เรียกได้ว่าใครผ่านมาเห็นก็ต้องตกใจว่านี่ใช่ณิชาจริงดิ ทำเอาหนุ่มๆรุมหลงอยู่ไม่น้อย งานนี้สงสัยหนุ่มโตโน่คงกำไม้เรียวแน่นอย่างแน่นอน เพราะแฟนสาวของตัวเองแซ่บขนาดนี้
เป็นแฟนก็ต้องหวงเป็นธรรมดา